สวัสดีครับ อยู่กับรายการหาวิพาเพลิน
ทำมา
ถามว่าอิหยังครับ
ชื่อหยังครับ
ชื่อชื่อเด็กชายพีรพงษ์ชัยวิมานครับ
อายุ
สิบสามครับสี่สิบสี่ครับ
แต่อายุก็ยังจำบ่ได้ ตอนนี้เฮ็ดหยังอยู่ครับ
นั่งอยู่นี่ครับ
นี่คนตีนอีก อนาคตสิไปเฮ็ดหยัง คันบ่ได้อยู่บ้าน หมดเวลา มาคิดอีหยังเวลาว่าง
นอนครับ
นอน มีผู้สาวไป แฟนคลับถามมา ตอบดีๆบ่มี
ยังบ่มีครับ ครับ
ถ้ามีเงินสิบล้านสิไปเฮ็ดอีหยัง หมดเวลา อิหยังคิดว่าเจ้าของ สิลดหุ่นได้บ่
น่าจะได้ครับ
ถ้าฮอดพันซับสิไปเฮ็ดอีหยัง
โดดบวกกล้วยครับ
โดดบัวควาย ฟังมันไว้เด้อมันว่าสิไปโดดบัวควาย คันพันซับมันบ่โดด มาบ้านปอหู ตุ้มใหญ่ ร้านค้าตาช่วย ถามหาบักภูมิ โอเคครับ